Life could be a dream. Shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom, now tell me, darling, I'm the only one that.
วิดีโอแล้วจ้า
ไป
สวัสดี
บังเจ้าของช่อง
สวัสดีครับ ผมอัดวิดีโอแล้วครับ กูอัดคลิปแล้วโว้ย
สไปซ์อร่อย
กูเปิดคลิปแล้ว
สไปซ์อร่อยมากสไปซ์อร่อยสไปซ์อร่อยสไปซ์อร่อย
บังบังเจ้าของช่อง
เปิดคลิปไม่เคย
สไปซ์อร่อย
ไม่เคยเป็นทางการสักครั้งเลยเอาแล้วครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับ
สไปซ์อร่อย
ก็ฝากให้อาหารแมวด้วยนะรักน้ำรักป่ารักแมวขาสั้นครับ มีคนดูกล้อง มีคนดูกล้อง ดู ดูมันทำกับผม สีเหลืองไปไหนละ สีเหลือง สีเหลืองไปไหนละ สีแดงมา ชึบ
เอ่อเมื่อกี้โยโยไป
แบบไม่
ครั้งแรกโยทำ quest ที่ห้องไฟดาวน์โหลดเสร็จแล้วโยจะไปดาวน์โหลดที่ห้องแอดมินพี่แม็กก็ตายคาตรงนั้นเลยที่ดาวน์โหลด
แต่คุณว่าเพิ่งตายนะเพราะประตูโดนปิด
ใช่ใช่
ใครอยู่ไหนบ้าง
เดี๋ยวนะ
โยเพิ่งไปห้องไฟมามีสีเขียวอ่อนเห็นเราปะสีเขียวอะไรอ่ะ
เอ่อ
เขียวอ่อน
เราอยู่ไฟห้องไฟโยโย
สีอะไรพูดอยู่นะ
อ่า
อ๋อเห็นเห็นเห็นโยอยู่
ถ้าอยู่ ที่ไปดาวน์โหลดปะเราดาวน์โหลดเขียวเข้มเห็น
ใช่ใช่ใช่สีแดงก็เหมือน
สีเหลืองก็ยังมาทำไม
สีแดงไปไหนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใครเปิดเพลงอะไร
เออ ไม่ให้สแกนเว้ย ไม่ให้สแกนเว้ย ใครวะอีกคนนึงอ่ะ เฮ้ย สีเขียว เอาเว้ย เอาเว้ย สีเขียวเว้ย สีเขียวเป็นเว้ย เอา เอา
ยูเอสทำอะไรจะโดดท่อใช่ไหม
เอาครับ เจอกัน เจอกัน
ไม่นะไม่สีชมพู
ใครจะมาเฉือนเราระหว่างที่เรายิงหรือเปล่าเนี่ย มา สีเขียว ไม่ไปเว้ย อืม อืม เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ลางสังหรณ์เป็นจริง ศพในห้องไฟทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ศพห้องไฟขวาบนครับผม ไม่มีพยานหลักฐานเลย ต้องแยกขึ้นไปข้างบน สีเขียวมาฆ่าผม อย่าง เรียบร้อยครับ รู้แล้วใครเป็น นี่ นี่ เรียบร้อย เจอศพ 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 นั่นไง
สารภาพเลย ก็เลยยืน เรามันปิดประตูอยู่ก็เลยยืน
มามันจบแล้วยังมันจบแล้วยังมา
หรอ อ้าวนี่จบแล้วเหรอ
อ่ามันจบแล้วบอกแล้วว่า
เดี๋ยวคนเดียว ใคร
คุณไลแมนเป็น
มัน
มารูดบัตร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 เว้ยเฮ้ยเฮ้ยรูดบัตรรูดบัตร โอ้ยจะรูดบัตร <laughs> ไม่ทัน
โอ้ย
กำลังคว้าบัตรมาเลยอ่ะ <laughs> ไม่นะ กดไม่ได้
ศพไลแมนอยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
ฮะ
เยอะใช่ไหมแพ้ใจเย็น
ตกอะไรแมนอะไร
อ้าวผิดแล้ว เดี๋ยวก่อน
ซ้ายเหรอ
คนคน report ผิดโหวตคน report ไม่นะคน
เฮ้ยศพ
report หลุด
ฝั่งขวามีเยอะมากเลยนะ
พลังแห่งการ report
บอตตี้เห็นใครอยู่ที่ไหน
ผมโหวตตัวเองแล้วผมไม่อยากอยู่กับยานลำนี้แล้ว
ที่อยู่ที่ไอ้ที่ที่เราเกิดมา เขาโหวตกันเสร็จแล้ว
อะไรนะ
ให้เราโหวตไหมอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยหลุดกันหมด
ไม่คือการ
เจอกัน
ไลแมนเป็น
กูทิ้งทิ้งขยะทันโว้ย
take เดียวผ่านเป็น
เอา
คุณไลแมนเราบริสุทธิ์
impostor take เดียวผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนตายเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราบริสุทธิ์เรารูดบัตรแล้วจับมือกัน
ไม่มีเสียงหลุด
กดปุ๊บมือเขาคาตรงปุ่มไง อืมเดี๋ยวนะ นี่เลี้ยงผีกันเหรอ <laughs> นี่เลี้ยงผีกันเหรอ ผมว่าแล้วคุณไลแมนไม่น่าจะเป็น ผมว่าละ อือหือเฮ้ย เราเห็นอย่างที่คนอื่นเห็นไหม
ใช่ผมเห็นพี่ ผมเห็นว่าพี่ควักมีดออกจากหมวก
ที่ไหนอะ สีขาวฆ่าคนที่หัวยานแล้วโดดท่อมาห้องแอดมิน
ไม่ นะ
สีขาวอยู่ข้างบน
สีขาวโกหกสีขาวโกหก
เห็นศพ ไม่เห็นโอ้โห เฮ้ย ให้งั้นใครอ่ะ เจอกัน